ครับช่วงนี้อุณหภูมิทางการเมืองนะครับเริ่มที่จะกลับมาร้อนแรงขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากมีการชุมนุมนะครับในจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะบรรดานิสิตนักศึกษานะครับที่ออกมาชุมนุมครับวันนี้กรุงเทพธุรกิจนะครับรวบรวมความคิดเห็นนะครับจากหลายส่วนด้วยกันนะครับทั้งนักเศรษฐศาสตร์นะครับในฝั่งของภาคธุรกิจภาคเอกชน ซึ่งทุกฝ่ายก็มองเป็นเสียงเดียวกันนะครับก็ห่วงเหมือนกันว่าถ้าหากการชุมนุมยืดเยื้อออกไปรุนแรงขึ้นนะครับแน่นอนว่าจะมีผลซ้ำเติมภาพของเศรษฐกิจไทยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตเดี๋ยวนี้พาไปย้อนให้ดูด้วยว่าการชุมนุมในครั้งที่ผ่านมานั้นส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจยังไงบ้าง
ครับ นักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่าถ้าสถานการณ์ของม็อบและการชุมนุมครั้งนี้ถ้าเป็นช่วงสั้นๆผลกระทบคงไม่มากนัก
ค่ะ
แต่ว่าการท่องเที่ยวการลงทุนตอนนี้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดรุนแรงอยู่แล้วแต่ถ้าสถานการณ์ลากยาว เศรษฐกิจไทยสลบ
ใช่ครับคือตอนนี้ในระยะสั้นเนี่ยผลกระทบอาจจะยังไม่มากเพราะว่าเราปิดประเทศอยู่
ครับ
ห้ามการเดินทางนะครับต่างชาติยังเข้ามาไม่ได้แต่แน่นอนว่าถ้ามันยาวออกไปเนี่ยผลกระทบจะหนักขึ้นอย่างคุณพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะครับคุณพิพัฒน์บอกแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองอยู่ในช่วงของการตั้งเตาคือเริ่ม
อือฮึ ตั้งเตาอุ่นไฟ
อุ่นไฟอยู่แต่ยังไม่เกิดความรุนแรง
ก็อย่างนี้ได้ไหมพูดได้ไหมว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น
เริ่มต้นอยู่คุณฟางพูดถูกฮะ
สรุปแบบนี้ได้ไหม ตั้งเตานี่คือเริ่มต้น
เริ่มต้นยังไม่ปะทุคือยังไม่ถึงจุดเดือดนะแต่รัฐบาลเองประมาทไม่ได้
ครับ อือฮึ
อย่าให้เหตุการณ์มันยืดเยื้อหรือว่าบานปลายไปมากกว่านี้
ครับ
คือระยะสั้นเนี่ยคุณพิพัฒน์มองว่ายังไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเพราะว่าเราปิดประเทศอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าลากยาวไปมากกว่านี้นะฮะในอนาคตเนี่ยถ้าโควิดที่คลายแล้วไทยกลับมาเปิดประเทศต่างชาติเข้ามาได้แต่ถ้ายังมีการชุมนุมประท้วงเนี่ยแน่นอน
อือฮึ
กระทบแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนและเป็นช่วงที่ต่างชาติเองเขากำลังย้ายฐานการผลิตออกจากจีนไง
เขาบอกว่าถ้าการเมืองนิ่งทุกอย่างก็นิ่งถ้าการเมืองไม่นิ่งการลงทุนก็ชะลอไป
ผูกไป
อันนี้เป็นปัจจัยที่ไปในทาง
ผูกไป
ไปด้วยกัน
เดียวกันอยู่
ค่ะ
ใช่ฮะคือถ้ายังมีการชุมนุมแบบนี้นะครับคุณพิพัฒน์ก็อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นห่วงคือเรื่องที่จะมีต่างชาติเนี่ยย้ายฐานการลงทุนนะออกจากจีนมายังประเทศอาเซียนเนี่ยเขาอาจจะไม่มองไทย
ค่ะค่ะ
อาจจะไปยังประเทศอื่น
มีคนอื่นไหม
อีกหนึ่งท่านนะนักเศรษฐศาสตร์เหมือนกันคุณนฤทธิ์สถาผลเดชาหัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหารจากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ
ครับ
TMB
อือฮึ
ธนาคารทหารไทยนะครับคือมองคล้ายๆกันมองว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบยังไม่มากเพราะว่าเราปิดประเทศแต่ก็ไม่อยากให้ยืดเยื้อแต่ก็มองนะครับว่าต่างชาติเองก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยยังให้ประเด็นเรื่องของโควิดมากกว่าการเมือง
อ๋อนี่มองประหลาดมองแปลกมองแปลก
ม องว่าโควิดมีพิษร้ายกว่าการชุมนุม
มากกว่า
ใช่ฮะยังให้น้ำหนักกับโควิดเป็นหลัก
มาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
คุณกรินทร์สารสินนะมองว่าทุกคนเนี่ยแน่นอนมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมทางการเมืองได้
ครับ
ค่ะ
แต่ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย
อือฮึ
แน่นอนว่าถ้ามันรุนแรงขึ้นเนี่ย จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจซ้ำเติมเศรษฐกิจแย่ลงไปมากกว่านี้
อือฮึ
สิ่งสำคัญที่สุดคือรัฐบาลคือต้องหันหน้ามาพูดคุยกันกับผู้ชุมนุมเปิดเวทีขึ้นมาเป็นสื่อกลางนะครับแล้วก็มาพูดคุยหาทางออกร่วมกัน
อันนี้เป็นข้อเสนอของคุณกลินสารสินนะครับ ประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าต้องคุยกัน
ต้องคุยกัน
ต้องคุยกัน
ดู
ต่างชาติหน่อยไหม
สภาหอการค้า
ต่างประเทศต่างชาติกันบ้างคุณสแตนลีย์คิงนะมองว่าตอนนี้เนี่ยนักธุรกิจต่างชาติที่เขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยก็คือติดตามอย่างใกล้ชิด
ต่างประเทศ นะ ครับ
ให้น้ำหนักกับเรื่องของการเมืองมากขึ้น การชุมนุมเนี่ยเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยนักเรียนนิสิตนักศึกษาแสดงออกความคิดเห็นได้แต่รัฐบาลเองก็คือหน้าที่ของรัฐบาลคือต้องไปดูแลไม่ให้เกิดความรุนแรงไม่ให้เกิดความยืดเยื้อเพราะว่าจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ
สตาลีคังเสนออะไรไหม
คือเสนอว่าตอนนี้เนี่ยทางออกหลักๆเลยถ้าข้อเสนอหลักๆยังให้น้ำหนักกับเรื่องของเศรษฐกิจจากโควิดเป็นหลัก
ทุกคนบอกว่าโควิดพิษร้ายกว่าชุมนุม อ่ะมีคนอื่นไหมท่องเที่ยวว่าไง
อันนี้เรื่องของการท่องเที่ยว นะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณชัยรัตน์นะครับไตรรัตนจรัสพรมองว่าถ้าการเมืองเนี่ยรุนแรงขึ้นยิ่งซ้ำเติมตลาดไทยเที่ยวไทยคนไทยออกมาเที่ยวเนี่ยตอนนี้เริ่มฟื้นตัวแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงเนี่ยตลาดไทยเที่ยวไทยจะได้รับผลกระทบดังนั้นเนี่ยภาครัฐเองตั้งทีมขึ้นมาเลย1ทีมแล้วก็ไปเจรจากับผู้ชุมนุม คุณชัยรัตน์บอกว่าไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จหากใช้กำลัง
ดีว่ะ
ไม่อยากให้เกิดการปะทะกัน
ดีคุณชัยรัตน์บอกว่าตั้งทีมไปเจรจากับผู้ชุมนุม
ครับ
ไม่มีอะไรประสบความสำเร็จได้ จากการใช้กำลัง
ต้องไม่ใช้กำลัง
นี่ วันก่อนเราพูดถึงไอ้ไทยเที่ยวไทยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าคนใช้เท่าไหร่เท่าไหร่นะ300,000
500,000
500,000
400,000 กว่า
400,000
เกือบ
เกือบ 500,000
กว่า
500,000
ละ
ตอนนี้ทะลุไปเกือบ700,000แล้วนะ
คืน
ครับ
แต่ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการใช้ สิทธิ์ของคนผ่านทางเครื่องบินน่ะ แล้วก็
อย่างน้อย
ยังน้อย
ขอเคลม
อยู่
อยู่
ภาษีคืนน่ะ ยาก
ยังน้อย <laughs> เดี๋ยวรอดูครม.พรุ่งนี้
มีการประเมินสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจยังไงบ้าง
คือเขามองกันนะครับแน่นอนว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยมันผูกไปกับเรื่องของเศรษฐกิจมันก็สะท้อนจากการชุมนุมนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับว่าเมื่อมีการชุมนุมเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าการชุมนุมเนี่ยในแต่ละครั้งมีผลกับเศรษฐกิจยังไงบ้าง
ครับ ครับ
โอ้อันนี้คือ
ดูสิครับ
<laughs> ย้อนประวัติศาสตร์ไปตั้งแต่ 14 ตุลาคมเลยนะฮะคือ 14 ตุลาคมปี 2516 ตอนนั้นคือแม้ว่าจะมีการชุมนุมมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแต่เศรษฐกิจมันอยู่ใน
เรายังประเทศที่ปิดอยู่ตอนนั้น
ใช่ฮะเศรษฐกิจยังดีอยู่เติบโตเนี่ยประมาณสัก 10% ตัวเลข 2 หลัก
ครับ
แต่ถ้ามาดูย้อนกลับมาเนี่ยในช่วงตั้งแต่ปี 2549 แล้วกันมีการชุมนุม
โน่นไปดู35นั่นเราเปิดประเทศ
พฤษภาทมิฬ
พฤษภาธมิฬ
สมบูรณ์แล้ว พฤษภาธมิฬปี 2535 เศรษฐกิจเราเติบโตอยู่ประมาณสัก 6 สัก
ครับ
7% หลังจากเกิดม็อบร่วงระนาวไปติดลบเท่าไหร่ลบ7 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่
นั่นเกิด
ใช่
crisis ต่อมาปี 49
49 เนี่ยมีการรัฐประหารนะโดย
ครับ
พลเอกสนธิ
บุญยรัตน์กรินครับตอนนั้นเศรษฐกิจเราเติบโตอยู่ประมาณ
บุญ ใช่ฮะ
4-5% หลังจากเกิดวิกฤตรัฐประหารเศรษฐกิจเราล่วงลงมาติดลบ
ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งไม่โตอ่ะพูดแค่กลมๆก็คือไม่ค่อยโตค่ะพี่โอ
ถึงศูนย์ ติดลบ แล้วค่อยๆกระโดดขึ้นมา
ใช่ครับปี 52เนี่ยติดลบไป 0.7%
ปี 57 ล่ะ
ปี 57 นะช่วงปี 56-57 เนี่ยเศรษฐกิจไทยเองถ้าดูจากสัญญาณเองนะ บวกมา 0.7%
ตอนนั้นเศรษฐกิจปี 57 ตอนนั้นต้องบอกว่าดำดิ่งครับหลังจากเติบโตไปยืนอยู่ที่ระดับประมาณ 5% เศษๆ
ค่ะ
เพราะเกิดม็อบกลางถนนและเผาบ้านเผาเมือง
อืม
ร่วงระนาวมายืนอยู่ตรงนั้นแหละประมาณสัก 1-2%
อืม
อืม
แล้วค่อยฟื้นตัวขึ้นไป
ใช่
ใช่
ถามว่า ปี 2563 จะเป็นเช่นไร
เนี่ยกราฟสีเหลืองมันดิ่งลงนะหัวทิ่มอ่ะพี่โอแล้วซึ่งจริงๆแล้วลบ
นี่ขนาดโควิดนะ
ใช่ฮะ
ห้าคืออันนี้ผสมกันด้วยนะระหว่างโควิดกับการเมืองไหมคุณไอซ์หรือว่าประเมินแค่จากโควิดอย่างเดียว
นี่การเมืองยังไม่ถึง
อันนี้ยังไม่รวมน้ำหนักเรื่องของการเมือง
อันนี้ก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโควิดเท่านั้นที่ทำให้ตลาดหุ้นตลาดของเศรษฐกิจไทยเนี่ยลงมาตอนประมาณนี้
ครับ ใช่ฮะ
ครับไปดูอีกตัวหนึ่งผลกระทบทางด้าน การเมืองการชุมนุมกับตลาดหุ้น
อันนี้ก็ผูกโยงกันเลยโดยตรงนะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างกลุ่มพันธมิตรเนี่ยออกมาชุมนุมปี 51 นะครับหลังจากการชุมนุมยุติลงเนี่ยตลาดหุ้นไทยดิ่งลงมา 12% ต่างชาติขายหุ้นไทยนะครับประมาณ 42,000 ล้าน
ครับ
ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่า 4.4% มาปี 2553 การชุมนุมของกลุ่มนปช.ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยหุ้นขึ้นมาบวกขึ้นมา 4.8% ต่างชาติซื้อขึ้นมาเกือบ 30,000 ล้านค่าเงินบาทแข็งค่า 1% แต่มันได้ประเด็นบวกเพราะว่าช่วงปี 52-53 เนี่ย 52 มันเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
อ่าฮะ
เริ่มมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาหุ้นเลยขึ้นนะหุ้นไทยเองไม่ได้ขึ้นแค่ประเทศเดียวขึ้นกันทั้งโลก
ครับ
มาปี 2556 การชุมนุมของกลุ่มกปปส.หุ้นตกลงมานะครับ
ครับ
4.2% ต่างชาติเนี่ยขายเกือบ 50,000 ล้านเงินบาทอ่อนค่าไป 3.3% ดังนั้นก็จะเห็นว่าภาพของการเมืองเนี่ยมันมีผลทั้งภาพของเศรษฐกิจ
ตลาดทุน
มีผลกับตลาดทุนตลาดหุ้น
ครับ
หุ้นลงหุ้นไม่ค่อยชอบ เพราะว่า
ถึงตอนนี้เขาว่าเท่าไหร่ได้
ตอนนี้เหรอฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่ได้หุ้นตกไปเท่าไหร่
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ 17-22 นะพี่โอนักลงทุนต่างชาติเทขายสุทธิรวม 5,500 กว่าล้าน
อ่าฮะ
ตลาดบอนด์พบว่านักลงทุนต่างชาติเทขายสุทธิในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีก 2,000 กว่าล้าน
อ่าฮะ
ตลาดทุนหุ้นก็ร่วงนะบอนด์ก็ถูกขาย
หุ้นร่วงไปเท่าไหร่ 12 13 จุด
ใช่ฮะเพราะว่าตอนนี้เองก็ประมาณสัก 1,300 จุดเนี่ย คือดูแล้วก็สิ้นปีเองก็ยังเหนื่อยอยู่ถ้ายังมีเรื่องของการเมืองเข้ามาซ้ำเติม
ประเทศไทยเราไปไม่ถึงไหนเลย เหนื่อย
จริงจริงพี่โอแล้วก็ยังมีปัจจัยคือตอนนี้อย่างที่นักวิเคราะห์บอกว่ามันยังแค่เพิ่งเริ่มต้นน่ะพี่โอ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนเขาบอกว่าการชุมนุม
ยังไม่รู้จะยังไง
กับโควิดอย่างไหนรุนแรงกว่ากัน
ยังให้น้ำหนักกับโควิดพี่โอมเพราะว่าโควิดเองผลกระทบเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่า
ครับ
ได้รับผลกระทบจริงแต่พอกลับกลายเป็นว่าถ้าหากสองสถานการณ์รวมกันน่ะ
ผ่านมาเนี่ย ใช่ฮะ มันจะยิ่งซ้ำเติมเข้าไปใหญ่
โควิดก็
สองพลังบวก
ใช่สองพลังบวกใช่
ผมกลัวเรื่องคนตกงานนะ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเป็นประเด็นเป็น topic ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกนะพี่โอ
เรื่อง
<laughs> เช่นความเชื่อมั่นของรัฐบาลที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของการอนุมัติของคณะอนุกรรมาธิการ
การใช้จ่าย
เรือดำน้ำอย่างเงี้ยเป็นต้น
เอานี่ไอ้ตัวเรือดำน้ำใช่ไหม
ใช่
อนุกรรมาธิการลงมติ 5-4 วันในการซื้อคุรุภัณฑ์ตั้งงบ
ครับ
ใช่
20,000 กว่าล้านแต่ทยอยจ่าย 3,000 กว่าล้านต่อปี
ถึงแม้มันจะยังไม่ใช่การตัดสินใจในขั้นสุดท้ายว่าตกลงซื้อหรือไม่ซื้อก็เถอะแต่มันสะท้อนถึงความเชื่อมั่น
อ๋อ
ของคนที่ติดตามสถานการณ์อยู่
นี่ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ค่ะ
2564 คุณสันติพร้อมพัฒน์
ครับ
จำได้ไหมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
รัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม
ค่ะ
ประกาศเมื่อมีเรื่องฉาวโฉ่ออกมาว่ามีสสไปตบ
ตบ
ทรัพย์เงิน
ตบทรัพย์
ทรัพย์
จากอธิบดีและท่านบอกว่าไงรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
คำพูดท่านชัดเจนบอกว่าอนุกรรมการกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นมาในแต่ละส่วน
ครับ
8 อนุเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวช่วยไปกลั่นกรองดูว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ
ค่ะ
แล้วทำเรื่องเข้ามาเสนอสู่การมาธิการงบประมาณ วิสามัญ
อืม
คณะกรรมาธิการวิสามัญนั่นแหละครับจะเป็นคนพิจารณา
แสดงว่าพิจารณาที่ผ่านมา
คุณลงมติ
ไม่มีความหมายเหรอ
5-4 ก็ไม่มีความหมายแบบคุณเป็นอนุ
อืม
ทำเรื่องส่งเข้ามาตัวกรรมาธิการใหญ่
ต้องมาชุดใหญ่
การมาธิการใหญ่ต่างหากจะพิจารณาว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 จะมีการตัดบางส่วน อนุมัติบางส่วนไปซื้อเรือดำน้ำ2 ลำหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่อนุ
แล้วตั้งอนุไว้เพื่อ
ก็อนุก็ไปกลั่นกรองช่วยงานกรรมาธิการเพราะตั้งกี่กระทรวงหนึ่ง
อ่าได้ได้
งบตั้ง3 ล้านล้านหนึ่งจะพิจารณาชุดใหญ่ไม่ได้
ได้ได้
แต่ถ้ากรรมาธิการเห็นพ้องตามอนุ
ค่ะ
อืม
อันนั้นแหละครับ
มีปัญหา แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนอ่ะ